สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับความสามารถพลังผลปีศาจโลกิเพราะว่าดูเหมือนในตอนนี้ถ้าเกิดรวบรวมข้อมูลทุกอย่างเนี่ยมันดูเหมือนว่าในตอนนี้พลังผลปีศาจโลกิมันจะพอคาดเดาได้นะว่าเขามีความสามารถและก็พลังแบบไหน เพราะว่าดูเหมือนเนื้อเรื่องในปัจจุบันเนี่ยมันจะบ่งบอกไปสู่เรื่องราวความสามารถโลกิว่าเขาน่าจะมีความสามารถพลังผลปีศาจแบบนั้น ซึ่งหลังจากที่โลกินั้นได้มีการเปิดตัวออกมาเนี่ยในตอนนี้ก็จะมีเรื่องฮือฮาเกี่ยวกับโลกิมากมายใช่ไหมฮะ เพราะว่าเผ่าคนยักษ์พวกเขานั้นบอกนะว่าการจับตัวโลกิมันต้องใช้นักรบเผ่าคนยักษ์ทุกคนนั้นร่วมมือกัน และแถมพวกเขานี่ยังบอกด้วยนะว่าถ้าเกิดเจ้าชายโลกินั้นหลุดออกมาได้เนี่ยในตอนนั้นโลกใบนี้เนี่ยจะต้องมาถึงจุดจบแน่ และจากปากของโลกิมันก็จะมีประเด็นที่เขานั้นบอกนะว่าเขาเนี่ยคือเทพาอาทิตย์โลกิซึ่งเขานั้นคือผู้ที่จะนำจุดจบมาสู่โลกใบนี้ แล้วก็เรื่องราวที่บอกนะว่าโลกิเนี่ยเขานั้นคือเจ้าชายต้องสาปและก็เป็นคนที่ฆ่าราชาจากเอลบาฟเพราะว่าเขาเนี่ยอยากได้พลังผลปีศาจที่มันสืบทอดมาในราชวงศ์ของเผ่าเอลบาฟใช่ไหมฮะ แล้วก็อย่างที่รู้กันดีนะว่าโลกิชื่อของเขานั้นมีความเกี่ยวข้องกับตำนานนอร์สมันก็เลยทำให้เนื้อหาในปัจจุบันถ้าเกิดว่าเรารวบรวมเรื่องราวที่ได้มีการเปิดเผยมาทั้งหมดเนี่ยมันก็ดูเหมือนเรื่องราวพวกนี้จะเป็นคำใบ้นะฮะที่มันบ่งบอกได้ว่าโลกิเขาอาจจะมีความสามารถผลปีศาจสายโซออนในตำนานซึ่งมันคือความสามารถที่แข็งแกร่งแล้วก็มีความเกี่ยวข้องและก็คล้ายคลึงกับเทพแห่งดวงอาทิตย์นิกาจนมันทำให้เขานั้นเรียกตัวเองว่าเทพอาทิตย์ เพราะว่านั่นก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ว่าความสามารถผลปีศาจโลกิเนี่ยมันมีความสามารถของเปลวไฟแต่ว่ามันคือความสามารถสายโซออนนะฮะซึ่งมันอาจจะมีความคล้ายคลึงกับความสามารถลูฟี่เพราะความสามารถลูฟี่เนี่ยมันคือความสามารถสายโซออนก็จริงแต่ว่ามันนะฮะก็มีความสามารถของยางที่มันคือความสามารถของสายพารามิเซียอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นความสามารถโลกิที่ได้ชื่อว่าความสามารถในตำนานเหมือนกันเนี่ยมันก็อาจจะเป็นความสามารถสายโซออนที่มันมีความสามารถของไฟอะไรแบบนี้ด้วยก็เป็นได้นะฮะ และถ้าเกิดว่าเราจะเชื่อมโยงตำนานนอร์สเนี่ยหนึ่งในความสามารถที่น่าสนใจและอาจจะเป็นไปได้เนี่ยนั่นก็คือความสามารถยักษ์ไฟเซอร์เทอร์ยักษ์ไฟในตำนานที่มีความเกี่ยวข้องสงครามแร็กนาร็อก เพราะว่าการที่เจ้าชายโลกิเขาอาจจะมีความสามารถในยักษ์ไฟเซอร์เทอร์เนี่ยนั่นก็เพราะข้อแรกเซอร์เทอร์เขานั้นคือยักษ์ไฟที่มีขนาดใหญ่มากและการที่เซอร์เทอร์นั้นเป็นยักษ์ไฟเนี่ยมันก็จะไปสนับสนุนเรื่องราวสองอย่างซึ่งอย่างแรกนั่นคือเหตุผลที่โลกิเขานั้นเรียกตัวเองว่าเทพอาทิตย์นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขานั้นมีความสามารถเซอร์เทอร์ที่เป็นความสามารถสายโซออนยักษ์ไฟ จนมาทำให้เขานั้นคิดไปนะว่าตัวเองที่เป็นยักษ์ไฟเนี่ยมีความสามารถของพระอาทิตย์จนเขานั้นเรียกตัวเองว่าเป็นเทพอาทิตย์อะไรแบบนี้นะฮะ และก็ข้อที่2เนี่ยนั่นคือเหตุผลสนับสนุนนะว่าการที่เผ่าคนยักษ์นั้นพูดนะว่าการจับตัวโลกิมันต้องใช้ความแข็งแกร่งของนักรบเผ่าคนยักษ์ทุกคนเนี่ยนั่นก็จะไม่น่าแปลกใจถ้าเกิดโลกิเขานั้นมีความสามารถยักษ์ไฟเซอร์เทอร์ที่มันทำให้เขานั้นสามารถกลายร่างเป็นคนยักษ์ซึ่งก็ลองคิดดูนะว่าโลกิเขานั้นคือคนยักษ์ที่มีร่างกายที่ใหญ่โตอยู่แล้วเนี่ยและถ้าเกิดว่าโลกิเขานั้นใช้ความสามารถยักษ์ไฟเซอร์เทอร์ที่มันทำให้เขานั้นสามารถกลายร่างเป็นยักษ์ไฟได้เนี่ยนั่นก็เท่ากับว่าในตอนนั้นโลกิก็จะมีขนาดตัวที่มันใหญ่กว่าคนยักษ์หลายเท่า ซึ่งขนาดตัวของโลกิเนี่ยมันอาจจะมีขนาดใหญ่ที่ว่าเขามองเหล่าคนยักษ์ได้เป็นมนุษย์ธรรมดาเลยก็เป็นได้นะฮะ และนอกจากนี้ในเนื้อหาในตอนล่าสุดโลกิและก็คนยักษ์พวกเขานั้นก็พูดเองนะว่าโลกิเขานั้นมีพลังที่จะนำจุดจบมาสู่โลกใบนี้ โดยที่ในตำนานนอนก็จะมีเรื่องราวสงครามแร็กนาร็อกที่มันก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับยักษ์ไฟเซอร์เทอร์ที่เขานั้นใช้ดาบเป็นอาวุธและก็เป็นคนที่ทำลายทุกอย่างทิ้งในเหตุการณ์สงครามแร็กนาร็อกที่มันเกิดขึ้น ซึ่งนี้ก็จะไปตรงกับเรื่องราวที่โลกิกับเผ่าคนยักษ์นั้นบอกนะว่าโลกิคือคนที่จะนำจุดจบมาสู่โลกใบนี้ และแค่นั้นยังไม่พอเพราะที่เอลบาฟเนี่ยมันยังมีดาบขนาดยักษ์ที่เราได้เห็นในตอนล่าสุดแล้วต้นยาซิลด้านข้างของมันนั้นมีดาบขนาดยักษ์ที่มันปักอยู่ตรงนั้นซึ่งดาบนั้นเนี่ยมันคือดาบที่มีขนาดใหญ่มากซึ่งก็แน่นอนนะว่าคนยักษ์ธรรมดานั้นไม่สามารถใช้งานมันได้อยู่แล้ว แล้วก็อย่างที่บอกไปนะว่ายักษ์ไฟเซอร์เทอร์เนี่ยเขานั้นใช้ดาบทำลายทุกอย่างในสงครามแร็กนาร็อก เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เนื้อหาในตอนนี้เนี่ยมันพอจะเชื่อมโยงได้นะว่าความสามารถโลกิที่เป็นผลปีศาจในตำนานที่มันสืบเชื้อสายมาในราชวงศ์ของคนยักษ์เรื่องราวของเทพอาทิตย์การนำจุดจบมาสู่โลกใบนี้ดาบยักษ์แล้วก็โลกิที่มีความแข็งแกร่งจนเหล่าคนยักษ์นั้นต้องรุมเนี่ยเรื่องราวพวกนี้อาจจะเป็นการบอกนะว่าโลกิความสามารถพลังผลปีศาจของเขามันอาจจะเป็นความสามารถผลสายโซออนในตำนานที่มันเป็นความสามารถยักษ์ไฟเซอร์เทอร์ผู้ที่มีความสามารถและก็พลังทำลายล้างและก็มีเรื่องราวที่บอกนะเซอร์เทอร์เนี่ยจะทำลายทุกอย่างและก็นำจุดจบมาสู่โลกใบนี้ และจากเรื่องราวต่างๆที่เราได้เห็นกันเนี่ยมันก็จะไปสอดคล้องกับเรื่องราวและก็เนื้อหาในตอนล่าสุดที่มันเป็นเรื่องราวที่มีความเกี่ยวข้องโลกิทั้งนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจ้าชายโลกิเขานั้นมีความสามารถของยักษ์ไฟเซอร์เทอร์จริงเนี่ยและถ้าเกิดว่าโลกิเขานั้นเป็นศัตรูในภาคเอลบาของพวกลูฟี่ในตอนนั้นก็จะเป็นเรื่องใหญ่และก็เรื่องที่น่ากลัวมากนะว่าเซอร์เทอร์เนี่ยมันมีความสามารถที่สูงมากและโลกิที่เป็นผู้ที่ใช้พลังนั้นเนี่ยก็น่าจะมีความแข็งแกร่งระดับที่ว่าสามารถทำลายเกาะหนึ่งเกาะได้ง่ายดายนะฮะ และก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดกลุ่มหมวกฟางนั้นต้องเจอศัตรูแบบนั้นในตอนนั้นพวกลูฟี่นี่จะสามารถรับมือโลกิได้หรือเปล่าหรือว่าในตอนนั้นความสามารถเซอร์เทอร์ของโลกิเนี่ยมันจะเป็นจุดพีคที่ทำให้ลูฟี่ปลุกความสามารถดวงอาทิตย์นิกาเพื่อใช้ในการต่อสู้ยักษ์ไฟเซอร์เทอร์หรือไม่ เพราะว่าอย่าลืมนะว่าร่างกาย5ลูฟี่เขานั้นก็สามารถกลายร่างยักษ์ได้เหมือนกัน แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้ limit นะว่าลูฟี่เนี่ยเขานั้นจะสามารถขยายตัวได้ใหญ่ขนาดไหนนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยน่าสนใจนะว่าถ้าเกิดโลกิเขานั้นมีความสามารถในยักษ์ไฟเซอร์เทอร์ขึ้นมาเนี่ยในตอนนั้นก็จะไปตรงของเรื่องราวสงครามแร็กนาร็อกและลูฟี่ที่มีความสามารถของเทพดวงอาทิตย์นิกาเนี่ยเขานั้นจะสามารถอยู่พลังเซอร์เทอร์แล้วก็เป็นยักษ์ไฟในตำนานได้หรือเปล่ายังไงเรื่องราวพวกนี้แล้วคนต้องมารอลุ้นและก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ